วิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกลดาวัลย์ ตัดริบบิ้นความยาว 16 นิ้ว จำนวน 4 เส้น พับด้านหนึ่งลงมา 10 เซนติเมตร แล้วเพื่อนๆนำมาทำเป็นฐาน4กันนะคะ ดึงให้แต่ละเส้นกระชับ ใส่เหรียญ พับริบบิ้นแต่ละด้านลงมาปิดเหรียญ พับต่อกันไปเรื่อยๆจนครบทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 4 สอดเก็บตรงช่องว่างของช่องที่ 1 นะคะ กลับด้านสอดเก็บปลายริบบิ้นด้านสั้น โดยสอดไปตามแนวนะคะ ทำให้ครบทั้ง 4 เส้น กลับด้านอีก 1 ครั้ง เริ่มจากริบบิ้นเส้นด้านบนบิดไปด้านหลัง 2 รอบ จับปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องด้านขวา บีบมุมกลีบให้เป็นรอย เริ่มเส้นใหม่ พับริบบิ้นไปด้านหลัง 2 ครั้ง จับปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องด้านขวา เส้นเขาก็จะมาโผล่ตรงกลางนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เมื่อทำจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปเริ่มลายใหม่ เริ่มจากริบบิ้นเส้นด้านซ้าย จับยกขึ้นด้านบน ตวัดด้านหลังกลับมา สอดลงตรงช่องด้านขวา แล้วดึงให้กระชับ หมุนริบบิ้นให้มาอยู่ด้านซ้าย จับริบบิ้นยกขึ้นด้านบน ใช้นิ้วซ้ายล็อกไว้นะคะ ตวัดด้านหลังกลับมาแล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา จับริบบิ้นเส้นด้านซ้าย ยกขึ้นด้านบน ตวัดด้านหลังกลับมา สอดลงตรงช่องด้านขวา ทำให้ครบทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดึงให้แต่ละกลีบมีขนาดเท่ากัน กลับด้าน เราจะตัดริบบิ้นสั้นๆออกทั้งหมด เสร็จแล้วกลับด้านอีก 1 ครั้ง เราจะทำกลีบด้านล่างกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นทางด้านซ้าย พับมาด้านหน้า ตวัดปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ช่องสอดก็จะอยู่ใต้ฐานกลีบชั้นบนนะคะ ริบบิ้นเส้นด้านซ้ายพับมาทางด้านหน้า จับอ้อมกลีบด้านล่าง ตวัดริบบิ้นไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ทำไปจนครบทั้ง 4 เส้น ดึงให้แต่ละเส้นกระชับเท่ากันค่ะ สอดเก็บปลาย โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องด้านซ้าย โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องด้านซ้าย ทำให้ครบทั้ง 4 เส้น เสร็จแล้วใช้กรรไกรซิกแซกตัดปลายให้สวยงาม เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ